ผู้นำกองทัพรัฐฉานพร้อมที่จะให้หน่วยงานของประเทศไทยและประเทศต่างๆเข้าไปพิสูจน์เรื่องการค้ายาเสพติดหลังจากถูกพาดพิงว่าเป็นหนึ่งในชนกลุ่มน้อยตามแนวชายแดนไทยที่เกี่ยวข้องกับขบวนการค้ายาเสพติด พันเอกเจ้ายอดศึกประธานสภาเพื่อการกอบกู้รัฐฉานในฐานะผู้นำสูงสุดของกองทัพรัฐฉานยืนยันว่ากองทัพรัฐฉานมีนโยบายชัดเจนในการปราบปรามยาเสพติดตามแนวชายแดนมาตลอด เก้า ปีส่งผลให้โรงงานผลิตยาเสพติดถูกทำลายจนหมดดังนั้นการพาดพิงว่ากองทัพรัฐฉานเป็นหนึ่งในชนกลุ่มน้อยที่เกี่ยวข้องกับการค้ายาเสพติดเพื่อซื้ออาวุธไว้ต่อต้านรัฐบาลพม่าจึงไม่เป็นความจริง
ที่เรามีนโยบายปราบยาเสพติดมามันชัดเจนอยู่แล้ว อ่าแล้วก็ ผมก็ไม่ทราบว่าเขาเอาข่าวจากไหนมา อันนี้จุดประสงค์เพราะอะไรอันนี้ผมไม่ทราบ เพียงแต่ว่าผมอยากชี้แจงว่าผมมีนโยบายชัดเจน เท่าที่ผมทำได้กองทัพทำได้มันทำมาแล้ว เพียงแต่ว่า อ่า เราทำ เต็มที่ไหมยังไม่เต็มที่เพราะเราไม่มีงบประมาณพอ
พันเอกเจ้ายอดศึกบอกว่ากองทัพมีนโยบายชัดเจนว่าหากมีทหารเข้าไปเกี่ยวข้องจะมีกระบวนการสอบสวนและดำเนินการภายในเนื่องจากเป็นนโยบายของสภาเพื่อการกอบกู้รัฐฉาน ทางด้านพันโทกรจืนผู้บัญชาการกองบัญชาการควบคุมส่วนหน้าที่หนึ่งภาคเชียงตุงกองทัพรัฐฉานซึ่งถูกระบุว่าเป็นแกนนำในการค้ายาเสพติดได้ปฏิเสธว่าไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดเพราะที่ตั้งของรัฐฉานถูกล้อมไปด้วยฐานที่มั่นของทหารรัฐบาลพม่าและกองทัพว้าเป็นรูปตัวยูโดยมีเขตแดนประเทศไทยปิดล้อมด้านบนจึงเป็นไปไม่ได้ที่จะมีการขนย้ายหรือค้ายาเสพติดในพื้นที่ดังนั้นจึงต้องการเชิญหน่วยงานของไทยและหน่วยงานปราบปรามยาเสพติดต่างประเทศเข้ามาตรวจสอบข้อเท็จจริงในพื้นที่ นอกจากนี้เมื่อปีที่แล้วกองบัญชาการส่วนหน้าที่หนึ่งยึดยาบ้าของนายจาลอโปหัวหน้ากลุ่มอสน้ำยุมของกองทัพพม่าได้หนึ่งล้านหนึ่งแสนเม็ดและได้เผาทำลายต่อหน้าสื่อมวลชนไทยและต่างประเทศไปแล้ว ส่วนในวันต่อต้านยาเสพติดโลกเมื่อวานนี้กองกำลังรัฐฉานได้ออกแถลงการเกี่ยวกับยาเสพติดหนาสี่หน้าพร้อมเปิดเผยข้อมูลโรงงานยาเสพติดในพม่าว่ามีอยู่ที่เมืองหนองเถ่าซึ่งมีกลุ่มปะโอดูแลรวมทั้งที่เมืองจิตเมืองน้ำสางซึ่งมีกลุ่มต่อต้านกลุ่มติดอาวุธหรือตะกัสพะดูแลส่วนเมืองโกมีนายจาลอโปหัวหน้าอสดูแล ทางด้านพื้นที่ทิศเหนือติดชายแดนจีนมีกลุ่มต่อต้านกลุ่มติดอาวุธดูแลนอกจากนี้เนื้อหาในแถลงการยังระบุด้วยครับว่าปัจจุบันยาเสพติดเข้าประเทศไทยได้ลดลงแต่มีการนำเข้าจากประเทศจีนมากขึ้น